มาพ้อกันอีกในช่วงที่2เด้อจ้าตอนที่2เด้อ โคกหนองนาหมู่ สวนโคกหนองนาของน้องขวัญนะจ๊ะ เก็บภาพบรรยากาศกันก่อนเนาะ เจอกันในแต่เช้ามืดเลยพระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้น สวยงามขนาดอยู่ทุ่งนาบ้านเฮา ผู้ใดมีทุ่งไร่ทุ่งนาอยากเฮ็ดเป็นบ้านสวนแบบน้องขวัญก็เฮ็ดได้เด้อมาเบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ เงียบสงบ อากาศสบาย หมอกลงในตอนเช้า ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยโอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย งามขนาด สุช้างเห็ดสุช้างเลี้ยง หมูหมากาไก่เต็มบ้าน อันนี้บรรยากาศ รอบๆสวน เดี๋ยวน้องฝันจะพาไปเบิ่ง หมูแม่มีหมูดำหรือมีไก่พันไข่แล้วก็เป็นโซนของทางงัว ที่น้องขวัญจะพาไปนะคะ
อันนี้ก็งัวแม่พันธุ์เราเด้อจ้ะ งัวแม่พันธุ์เรามี4ตัว อยู่ ฟากให้นาทางพุ่นอีก2อยู่นี่อีก2มีพริกมีมะเขือมีมะนาวมีข่าตะไคร้มะละกอ มะกรูดมะขามหวานมีครบ มะม่วงมะขามหวานสะเดาหวานก็มีนะคะปลูกไว้หลายต้นอยู่นะ เก็บขายแล้วปีที่แล้ว เป็นสะเดาทวาย อันนี้ ข่ากับต้นข่าใหญ่กับมะพร้าวนี่สูงพอๆกันเลยนะคะ มีฟักหอมด้วยนะ ฟักหอม ทุเรียนปลูกด้วยกันกับมะละกอก็โอเคอยู่นะคะ <laughs> งามไปด้วยกัน นี่ ตรงนี้ก็จะปลูกหมากตะเลียนแซมไปนำแล้วก็มีค้างบวบ มีหมากพริกมี อ้อยนะคะอ้อยคั้นน้ำ มี2พันธุ์ที่ฝันปลูก ในตลิ่งเนี่ย มีพันธุ์ สุพรรณ พันธุ์สุพรรณบุรีแล้วก็พันธุ์ K11 2พันธุ์นี้ในเวลาคั้นน้ำเนี่ยมาผสมกันนะ มันจะหวานแล้วก็หอม พันธุ์สุพรรณบุรีอ่ะมันจะ หวานแต่ไม่หอมแต่ K11 นะมันจะหอมคะน้าชัยยา อันนี้สระผักบุ้ง ผักบุ้งจีนผักบุ้งแบบกินกับส้มตำค่ะ ข้างๆนี่ฝันก็ใส่อ้อยหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็มีพริกมี พริกบ้านพริก ส้มตำ อันนี้คะน้าชัยยานะคะ ปลูกง่าย กินอร่อยนึ่งก็อร่อยกินยอดวิธีกินให้อร่อยก็คือว่าไม่ต้องเด็ดอันนั้นมากเอาแค่3ข้อยอดว่ะ เอายอดแค่แบบนับข้อเลย1 2 3แค่3ข้อเนี่ย กินยอดมานะ พริกซุปเปอร์ฮอต ดกมากนะนี่เนี่ยนะ ดอกเต็มเลย ไม่ได้พ่นยานะธรรมชาติ ใส่น้ำใส่ขี้หมู ก็ปลูกดาวเรืองไว้ร้อยมาลัยขาย นี่ ผักบุ้งก็งามงาม ส่งแม่ค้าร้านส้มตำทุกวันแต่ แล้วแต่ใครอยากสั่ง ในเขตพื้นที่ หมู่บ้านใกล้ๆเขตตำบลด่านม่วงคำ สั่งได้เด้อร้านส้มตำใครอยากได้ยอดผักบุ้งสดๆจากสวน มี ขายทุกวันค่ะมีเจ้าประจำอยู่มารับประจำทุกวัน วันละ50 บาท <laughs> ตัดส่งเพื่อนทุกวันวันละ50 บาท แต่เราเพิ่งได้เจ้าเดียวแต่ผักบุ้งเรามีเยอะ อีกเจ้าหนึ่งเขาก็ไม่ประจำคือเอาเป็นบางครั้ง คะน้าชายาก็ปลูกแล้วค่ะงามงาม ผัดกินอยู่ประจำอร่อย ผักอีตู งามมาก ตัดขายประจำ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นปิดตลาดโควิด เลยไม่ได้ตัดกำลังงามเลย บ่อตัวนี้นี่ฝันปล่อยปลาสลิดนะคะ ปล่อยปลาสลิดไปแล้วแล้วก็ ปลูกผักก้านจอง ปล่อยปลาสลิดไป3 กิโล ก็ ทยอยเอาน้ำใส่เรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นที่นาละ เดี๋ยวรถไถเขาจะมาไถหว่านข้าวให้ฝันอยู่ แล้วก็ปลูก ในคันแคฝันก็จะปลูกอันนี้ส้มโอเวียดนาม ส้มโอแดง เวียดนาม ตอนนั้นกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าประมาณ150หลุม ที่มาปลูกไว้เนี่ย แนวนี้นี่คือเพิ่งปลูกได้1 ปีเต็มค่ะ รอบเขตเนี่ย ฝันปลูก เมื่อโควิดเดือนกุมภาปีที่แล้ว เนี่ยครบ1 ปี คือหน่อพันธุ์มันมาจากข้างในค่ะข้างในสวนในบ้าน ข้างในบ้านนะเอาขยายหน่อของตัวเอง มีกล้วยตานี กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหักมุก แล้วก็กล้วยหอมทองที่ฝันปลูก ประมาณ200กอค่ะ ที่ปลูก เนื้อที่ไม่เยอะแต่อัดแน่น อัดแน่นด้วยสินค้า อัดแน่นด้วย ของที่ปลูกเนี่ย จะเลี้ยงหอยจูบหอย เขาเรียกหอยขมเนาะ หอยขมกับปลาซิว แล้วก็จะแบ่งโซนเลี้ยงกบด้วย แล้วจะพาไปดูฟาร์มลูกกบ ที่ฝันไปรับเข้ามาเลี้ยง เพราะว่าตอนนี้ฝันจะเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะลงลูกกบ จะเลี้ยงบ่อ เนี่ยแหละ จะแบ่งในขอบตรงนี้แหละ ทำเป็นบ่อกบด้วย จะลองหลายๆอย่าง ลองดู พริกส้มตำที่สุกแล้วก็มีนะคะ ถึงจะไม่สวยมากแต่ก็ปลอดสารค่ะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่มีสารเคมีเลยเนี่ย ผักปลอดสารพิษค่ะ กินแบบสบายใจ อันนี้เป็นเลาะแนวเขตนะจ๊ะ เลาะแนวเขตแดนเนี่ยฝันจะใส่พวกตะไคร้ พวกกันต้นกล้วย ต้นมะพร้าว แล้วก็มีต้นเงาะ แล้วก็สิลงส้มเขียวหวานแซมอีก ในแนวเขตแดนตรงนี้นะ ฝันปลูกแบบนี้จนรอบทั้ง4ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งแก คือเฮาล้อมรั้วแล้วเฮาก็ใส่ตรงนี้ ก็ส่วนกล้วยตรงนี้แหละค่ะ ประมาณ150กอที่ฝันลงไปนะ ก็ได้ตัดขายอยู่เรื่อยๆ มีแม่ค้าเขาจองประจำ บ่ได้ยากเลยเรื่องการขาย อยู่ร้านกล้วยแขก ไปใส่นอ <laughs> อันร้านกล้วยแขกเพิ่นสิสั่งเฮาประจำค่ะ เพราะว่ากล้วยเฮานี่แบบว่าเฮาบ่ได้ฟ้าวตัดนะ เอาจนสุกเต็มที่แบบว่า เอาหน่วยใหญ่เต็มที่สุกคาเครือตัดเป็นไปแบบนี้นะ เขาก็ว่ามันหน่วยใหญ่ รสชาติดี สายพันธุ์คือเฮาคัดมาตรงนี้นะ คัดไอสายพันธุ์มาหลายๆสายพันธุ์มาปลูกผสมกัน ไอตรงแปลงนี้นะกล้วยจะประมาณ150กอ แต่ว่ามันมีอีกแปลงหนึ่งของขวัญที่อยู่สระใหญ่ อันนั้นมันจะประมาณ200กอ ในสวนแปลงอีกแปลงหนึ่ง อันนี้คือแปลงที่เป็นโคกหนองนาที่มีอันคอกหมูแน่ มีอันที่นาเนี่ยข้างหลังจะเป็นที่นา เนื้อที่4ไร่ตรงนี้ที่ฝันเห็นก็คือที่นา2ไร่ แล้วก็เป็นอัน รอบเขตนาเนี่ย ตรงนี้นะฝันก็จะใส่ต้นกล้วยใส่ตะไคร้ใส่ข่าเป็นแปลงๆไป จะสังเกตมีต้นมะขงมะเขือแบบนี้ก็แซมไปดำเลย คือพยายามใช้เนื้อที่ให้มันคุ้มค่าที่สุดอะจ้ะ น้ำเนี่ยใส่แบบไหน ฝันบ่อบาดาลนะเขาจะวางท่อน้ำแบบนี้นะ จะเห็นเนาะเป็นท่อน้ำเป็นท่อ PVC แบบนี้แหละ เป็นท่อส่งน้ำแล้วเขาก็ วางเป็นก๊อก เป็นหัวก๊อก เป็นจุดๆไป ในการให้น้ำเพิ่น กล้วยตรงนี้นะเพิ่งปลูกได้เพิ่งปลูกเมื่อตอนโควิดปีที่แล้ว เดือนกุมภาปีที่แล้วที่ฝันลงปลูก ช่วงนั้นก็เป็นช่วง โควิดมาใหม่ คนก็ตื่นแตกตื่นนะ เขาก็ประกาศปิดตลาดคลองถม ปิดตลาดนัดคลองถม บ่ได้ออกตลาดฝันก็เลยใช้เวลาว่างตรงนั้นแหละมาทำสวนตรงนี้นะ มาทำสวนในโซนนี้ แต่ก่อนมันก็ เป็นแค่คันนาธรรมดาบ่มีหยัง ก็เพิ่งเอามาปลูกมาลงใส่ไป เขาจะเน้นอันปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้หมูที่เขามีน่ะนะ ฝันจะทำทุกอย่างด้วยความประหยัดเลยถือว่าเราเน้นประหยัด บ่ต้องลงทุนหลายมีหยังกะพยายามใช้ประโยชน์ให้มันมากที่สุดในสิ่งที่ตัวเองมีนะ บ่อยากแนะนำให้ลงทุนหลายเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบบ่เครียด บ่แม่นหยังดอก ถ้าเฮาลงแต่ทุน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 ล่ะเฮาจะเครียด เพราะว่ามันจะ เมื่อไหร่สิได้เงินคืนเนาะแบบนี้นะ แต่ของขวัญนี่แบบว่า ได้เท่าไหร่ก็คือ เต็มเต็ม <laughs> เพราะเราเอาอัน ทรัพยากรที่เรามีเป็นทุนนะเฮามีอย่างกะค่อยๆขยับขยายไปหน่อกล้วยฝันก็บ่ได้ซื้อเลย ก็คือว่าเฮามีอัน กอพันธุ์มันอยู่แล้วแบบนี้นะ เพราะว่ากล้วยนะอายุมันจะแค่3 ปี 3 ปีนี่มันก็คือว่า มันต้องรื้อถอนออกไปปลูกที่ใหม่นะ มันต้องรื้อออก ถ้าครบ3 ปีนะมันหมากมันสิบ่ตึงมันสินะถึงเฮาสิบำรุงปานใดก็ตามมันสิขึ้นโคนไว้ง่ายกันนะมันจะขึ้นโคน ตรงนี้ฝันจะทำเป็น ที่คูณที่ไปตรงนี้ก็คือว่าจะทำเป็น คอกวัว เพราะปกติ คอกวัวมันจะอยู่ไกลไกลตรงนู้นเลย คอกวัวเก่านะมันอยู่ข้างใน ฝันก็เลยว่าเอามาทำติดถนนแดงตรงนี้มันจะได้เข้าออกสบายนะเข้าออกง่าย เพิ่งคูณที่ไป ยังไม่ถึงเดือนเลยเพิ่งจะคูณที่ไปยังไม่ถึงเดือน วันนี้วันที่22 เมษายน 2564 ค่ะ ข้างๆนี่ก็ดอกแค หมากพริก พยายามปลูกในสิ่งที่ อันไหนที่เฮาขายเฮาก็ปลูกอันนั้นเสริมนะ ว่าง่ายคือกินแน่เหลือกินกับขาย เพราะว่าเฮาก็ขายผักของเฮาอยู่แล้ว ฝันก็ขายผักในคลองถมอยู่แล้วนะฝันก็เลยเอาตรงนี้มาเสริมๆเพื่อที่ว่ามันสิเป็นเพิ่มกำไรให้เฮาอะนะ เพราะสิ่งไหนที่เราไม่ลงทุนสิ่งนั้นคือกำไร อันนี้เป็นสโลแกนของขวัญเลย อันนี้สวนพริกค่ะ เฮาสิบ่ได้ลงครั้งเดียวหลายๆนะเฮาสิบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น เพราะว่าอย่าง ขวัญนะกับลูกอ่ะก็อยู่กันสองแม่ลูกเนาะก็ แค่สองคนแบบนี้นะ มันหลายเวียกพร้อมแบบนี้นะ มันบ่มีผู้ซอย ก็เลยเอาที่เฮาเฮ็ดได้ อาศัยว่าใจมักปลูก มักปลูกก็ปลูกเสริมๆไปก็มีรุ่นเล็กก็มีนี่พวกนี้กำลังลงใหม่ มันก็เลยมีซ้อนๆกันไปหลายๆหลายๆรุ่นไปเรื่อยๆ คือค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเท่าเล็กเท่าน้อยแบบนี้นะ อยากปลูกหยังก็ปลูกอันนี้แปลงนี้เฮาลงแปลงนี้ลงผักกาด แตกละหอมบัวกับปลูก ขึ้นฉ่ายตัวนี้ อันนี้มันตายแดดแต่กำลังครัวมันเดี๋ยว กำลังดูแลมันช่วงนี้เขาประกาศปิดตลาดแล้วไม่บ่ให้ลงตลาดนัดคลองถมฝันก็มีเวลาเต็มที่ในการทำสวนตรงนี้ กะสิใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ไปเลยค่ะไปดูหลายๆหม่องหลายที่เนาะ เพราะว่ายังมีอีกหลายที่ ในโซนเดี๋ยวจะให้ดูเป็น ช็อตๆไปนะโอเคค่ะไปดูกันเลย คอกไก่พันไข่เฮาเด้อ เลี้ยงไว้ บริโภคใน บ้าน พาไปดูหน้าตาหน่อยนี่20 ตัวค่ะ ทดลองเลี้ยง ไข่แล้วอันนี้นะ เก็บไข่ มันมี20ตัว แล้วมันทีนี้นะมัน ไข่วันหนึ่งประมาณ15 ถึง 15ใบได้ทุกวันค่ะ ขั้นต่ำ15 ใบ ยังไม่ได้ให้อาหารเพิ่นมันยังเช้าอยู่ อันนี้มาถ่ายทำตอนเช้าโน่น ห้างไก่ ยางรถนะยางรถยนต์นะเป็นห้างไก่เพิ่น <laughs> ห้างไข่ น้ำ อันห้างอาหารเพิ่นก็แบบไม้ไผ่ธรรมดาแบบบ้านๆเน้นประหยัดค่ะ <laughs> เน้นประหยัดอย่างเดียว นี่ อันนี้คือคอกหมูป่าเขานะคะ แบบง่ายๆเลย อันนี้ ทำหมูแม่พันธุ์ แม่พันธุ์หมูป่า อ่ะโชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อยค่ะ มี สีเงินสีทอง <laughs> หลายรุ่น นี่ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 คอก หมูป่า หมูป่า อายุหมูป่าตัวนี้ เพิ่งได้อายุ2 เดือน ไปขอซื้อกับเขามา มาทำแม่พันธุ์ เพราะว่าเรามีพ่อพันธุ์หมูป่าอยู่ข้างในบ้าน เป็นหมูแคะสายพันธุ์พม่า เป็นหมูป่าแคะ เดี๋ยวจะ เอาให้ดู ระบบน้ำฝันใช้เป็นบ่อพักเป็นแท้งน้ำนะคะ ระบบน้ำที่ฝันใช้นะจะเป็นบ่อพักน้ำ เป็นระบบอย่างนี้แหละ เป็นประปา ในบ้านในสวนเฮานะ เป็นบ่อเจาะ บ่อบาดาลเจาะเอานี่แหละ แล้วก็ ทำเป็นแท้งน้ำเป็นที่พักน้ำ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปทีเล็กทีน้อย ในระยะเวลา ที่เห็นผลงานทั้งหมดคือ 3 ปีนะคะ ทำได้ 3 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 ใช่ ปีนี้เป็นปีที่ 3 ค่ะ มันก็เลยต้นไม้ก็ มันบ่ได้ลงเทื่อเดียวนะ มันทยอยปลูก ซื้อมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยมาปลูก ต้นมันก็เลยบ่เสมอ แต่ว่าพวกต้นมะพร้าวต้นใหญ่ๆเนี่ยคือว่า 3 ปีนะ ปลูกได้ 3 ปีแล้ว ยังบ่ติดลูกเลย บางคนบอกว่ามันปลูก 3 ปีเป็นหน่วย ฝันก็บ่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็น เทคนิคของไผของมันอยู่บ่เนื่อใดแต่ว่าฝันปลูกแบบฝันเน้นธรรมชาติบ่ใส่สารเคมี คือว่า ปลูกแบบอัน ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอย่างปกติธรรมดาเฮาก็บ่ได้มีน้ำยาเลี้ยงอย่างมากมายนะ พวกต้นใหญ่ๆนี่ก็ 3 ปีมะพร้าวปลูกพร้อมกับการ ไปคูนที่ตรงนี้เนี่ยนะ คูนที่เสร็จก็ลงมะพร้าวกับมะม่วง ก่อนเลย มะม่วงนี่ได้กินตั้งแต่ปีแรกที่ปลูก ส่วนพืชอย่างอื่นเนี่ยเราเอามาแซมๆเสริมๆกันไป จ้า
ฝากติดตามช่อง YouTube ขวัญเฮือนหน่อยเด้อค่ะ ฝากติดตามช่องหน่อยเด้อ วันนี้ลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวคราวหน้าจะหาคลิปดีๆ หาเนื้อหาสาระที่มันดีๆ มาบอกต่ออีกเทื่อใหม่เด้อจ้ะเด้อ